นะครับเราแก้ไขปัญหา จะได้ไม่ต้องไปนั่งโกงใครไงพี่ นะครับเดี๋ยวนี้โกงกันหน้าตาเฉยนะผมจะบอกให้ จริง
ไม่สงสารกันบ้างเลยเนาะพวกนี้
ไม่มีนะครับคือมันกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว นะครับแต่ว่า คนที่ดีเขาก็มีไง คนดี
ทำไม่ได้ทำไม่ลงมาบ้านเดียวยังไม่อยากได้ของใครเลยเนาะ
ใช่
สงสารเขา
นี่
วัดเกตดีกว่าสไนเปอร์รอกันเพียบเน่จัดไปพี่
ใครอยากให้ประมูลวัดเกตกดเลข8มาพี่โอ้โหเมื่อคืนพี่โอ๊ตให้มา
อาจารย์สุดยอดเลยครับให้คำแนะนำไม่โกรธด้วย
จะไปโกรธมันทำไมล่ะครับพี่สบายๆนะครับอย่าไปซีเรียสอย่าไปโกรธเขา นะครับยิ่งโกรธเรายิ่งลุกเป็นไฟนะครับใครว่าอะไรผมไม่โกรธหรอกนะครับปล่อย
กด8มา
มีแต่คนที่มีราคะเยอะๆนั่นแหละพี่นะครับ
กด8มาค่ะ
มันก็จะเครียดเป็นผิดปกติกด8มาพี่นะครับนี่ใครอยากให้ประมูลรายการนี้
8 8 8 8โอ้ลืมไปเดี๋ยวพี่มาชัยสะดุ้งอีก <laughs> เดี๋ยวชัยบอกก็ได้ยินเสียงมาแต่ไกลเดี๋ยวพี่สะดุ้งอีก กด8มาค่ะ
เอาละโวยเอาละว่าสมเด็จวัดเกตชัยโยพี่องค์นี้โอ้โหแล้วเนื้อนี่ สวยนะครับพี่ดูพิมพ์นะ
วันนี้พี่อนิจังกับพี่ณัฐวุฒิไปไหนชอบมาช่วงท้ายๆ
เนื้อองค์นี้สวยมากนะครับนี่พี่โอ๊ตให้มาเมื่อคืนองค์นี้ถ้าใครจำได้ นะครับสมเด็จวัดเกตชัยโย นะครับคลาสสิกมาก7ชั้น โอ้โหนี่
7ชั้นนิยม
ไปครับใครก็ต้องลงไหลครับสมเด็จวัดเกต
ถูกต้อง
เปิดแรกมาเวลาเดินพี่พิมพ์เริ่มไปแล้ว
สวยจังสมบูรณ์มากครับน้องแบงค์
ไม่ครับเปิดแรก
เปิดแรกมา เวลาเดินค่ะพี่จ๋ายุคต้นชัดเจน 15,000 บาทลิ้นมันเลย 15,000 บาทพี่มาแล้วกดเวลาค่ะพี่จ๋ามาที่ 15,000 บาทมาที่ 20,000 บาทพี่มาที่ 20,000 บาทนะคะพี่จ๋าราคาสุดท้าย 50,000 บวกบวกแน่นอน
จักรพรรดิพระเครื่องเมืองไทยพี่พระสมเด็จโตพรหมรังสีโหพี่วัดเกตเนี่ยหลักแสนหมดนะ ผมบอกเลยนะครับนี่เท่าไหร่นะแอด
มาที่ 24,000 บาทมาที่ 25,500 บาทพี่จ๋ามาที่ 30,000 บาทพี่ราคาไทยอยู่ที่ 30,000 บาทนะพี่จ๋าตอนนี้มาที่ 32,500
ตัวจริงเสียงจริงพี่ไม่หักไม่ซ่อม
35,000
เท่าไหร่นะ
35,000 บาทพี่จ๋าตอนนี้มาที่ 36,800เอาแล้วให้ไทยดักไปนะพี่นะมาที่ 39,000 บาทพี่จ๋าอยู่ที่ 40,000 บาทตอนนี้
เท่าไหร่นะแอดราคาสุดท้าย
ไม่มีใครยอมใครกันเลยอยู่ที่40,000 บาทค่ะพี่จ๋าราคาพี่สารพัดไม่ได้พี่จะฟี่ไม่ทันแล้วมาที่40,000 บาทพี่ราคาสุดท้า
แล้ววัดเกตเนี่ยนะเวลาเข้ากรอบทองเนี่ยสวยพี่ดูดิ
ย
นะครับสวยมากเลยนะครับเนี่ยต้องใส่กรอบทองนะใครได้ไปเนี่ยนะครับ7 ชั้นองค์นี้สมบูรณ์มาก
แสนตั้งยังถูก
เท่าไหร่นะแอดราคาสุดท้ายเดี๋ยว
แต่ตอนนี้อยู่ที่40,000 บาทพี่จ๋า ที่พี่ปริญญาราคาสุดท้ายกลับมาที่40,500
ลืมอย่างเดียวละลืมเขียนราคาใส่มือจริง
ฮะ ราคาไม่ได้เขียนลูกพี่
โอ้พี่เดี๋ยวนะ
ราคาไม่ได้เขียนแสนก็ไม่แพงครับ
วัดเกตตัวจริงเสียงจริงพี่
อยู่ที่40,500พี่ราคาเท่าไหร่มาที่40,500 บาทมาที่40,600พี่จ๋า ราคาไม่ได้เขียนพี่มาที่40,600เอาแล้วเป็นเรื่อง
สวยด้วย สวยด้วยพี่วัดเกตไทโยงนี้เท่าไหร่นะแอด
มาที่40,600 บาทพี่จ๋าตอนนี้ราคา
โอ้ย
สุดท้ายพี่จ๋าตอนนี้มาที่40,800พี่มาที่40,700 บาทมาที่40,800พี่ราคาสุดท้ายเป็นเรื่องแล้วครับท่านผู้ช
โอ้พี่ แล้วเนื้อโซนนี้ด้วยโซนนิยมด้วยพี่เท่าไหร่นะแอด
ม 41,000 บาทพี่ตอนนี้ราคาสุดท้ายพี่มาแล้วใช้กันแน่ใครจะได้ไป
เสียดายมาก เสียดายมากพี่องค์นี้
มาชมกันโอ้ ย ไม่ได้เขียนราคาพี่แบงค์เกิดอะไรขึ้น
ปิดไปยังครับแอด โอ้เสียดายอะเสียดายจริงนะสมเด็จวัดเกตตรงนี้พี่ดูง่ายนะครับเนื้อน้ำมันนี่พี่ดูนะด้านล่างนี่โอ้โห เนี่ยพระเป็น100 ปีพี่ดูความเก่านะ โอ้โหคลาสสิกจัด ปิดไปที่ใครครับ
เพื่อจัดอาจารย์แบงค์โอ้
หดแบบโหเนื้อนี่นุ่มนี่หนึบแบบหนึบแบบหนึบจัดอะพี่
โห พี่จ๋า
ปิดไปที่ใครครับรายการนี
นับอย่างเดี้ยวไม่เขียนราคา ปิดไปใน ราคา41,000 บาททวนนะคะพี่จ๋าที่พี่ เจฟฟรีค่ะนับราคาแรกค่ะพี่ชายขอบพระคุณค่ะ
สวยหนึบนุ่ม สุดพี่องค์นี้สาธุสาธุครับขอบารมีสมเด็จโตคุ้มครองครับ
โอ้โห ยินดีด้วยครับสวยจริงๆองค์นี้
พอนิ่มไหม
ขอบคุณค่ะ
พอนิ่มหนามพุงดอไหมพี่เนี่ย ถ้าองค์นี้ลงนะเดือดแน่นะครับถ้าองค์นี้ลงนี้เดือดแน่
ชอบขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
เป็นแชมป์ราชบุรีได้เลยนะองค์เนี้ยนะบอกเลยนะ เหรียญหล่อพ่อนิ่มนี่หน้าตาติดชัดเนี่ย ใครอยากให้ประมูลเหรียญหล่อหลวงพ่อนิ่มวัดนามพุงดอนะครับกดหนึ่งมา
เหรียญหล่อหลวงพ่อนิ่ม
ใช่วัดนามพุงดอพี่
อมตะยอดนิยมอีกหนึ่ง
สวย องค์นี้สวยมากพี่ดูหน้าดิโอ้โห หนีไม่ออกนะครับสวยแบบสวยจัดนะครับองค์นี้สวยแบบสวยจัดเลย
ก็มาดีครับ
ใครอยากให้ประมูลกดหนึ่งมาพี่
กดหนึ่งรอได้เลยครับ1 1 1 1มา พี่ตังตีค่ะพี่ปูอยู่อีกคนหนึ่งนะให้ความรู้ ด้วยกันนะพี่นะ1 1 1 1กดหนึ่งมาค่ะ
พี่ณัฐวุฒิน่าจะขับรถอยู่ตอนเนี้ย สำลักความสุขจนล้น
ขายเป็นคอมเมนต์ให้ปลาสายและปัดกลับนะพี่นะ
ดังดนดันผ่านทุกหนาว
พี่กดหนึ่งมานะพี่นะ
ข้างในใครรู้มันช้ำ เพียงใด เมื่อลมพัดผ่านผิวบางๆ ฉันวอนว่าลมเอ่ยช่วยพัดผ่านมาทางนี้ สูดดอมดมกลิ่นหอมจางๆ ที่เหลือไว้ก่อนจะเลือน หายไป สวย นะครับเจอพ่อนิ่มมาก็เยอะแต่ผมไม่เคยเห็นยันติดครบขนาดเนี้ย นะครับ ติดครบมาก นะครับนี่คม พี่ดูเหรียญล่อนะ เนี่ยขนาดเขาล่อไม่ลึกนะพี่ยังคมชัดลึกนะครับแชมป์ได้เลยเนี่ยเหรียญเนี้ยผมบอกเลย เพราะส่วนใหญ่อะน่าจะไม่มีองค์นี้มีหน้ามีตาพี่ดูดิ
งดงามยังครบองค์
เอาง่ายๆพี่ องค์เนี้ยนะครับ พี่ว่า 100% เนี่ยพี่ให้กี่เปอร์เซ็นต์ครับความสวยของเหรียญหล่อนะครับ1 ใน 5เสือเบญจภาคีเหรียญหล่อเมืองราชบุรีนะครับพ่อนิ่มวัดนามพุงดอเต็ม 100% เนี่ยนะครับพี่ให้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ มาพิมพ์กันมาคนละ1คอมเมนต์พี่ขอคอมเมนต์นะครับกรรมการ นี่
เต็ม100%พี่
โอ้สวยนะ
ให้กี่เปอร์เซ็นต์คะพี่จ๋า สุดจริงองค์นี้พี่พายพี่บ๊อบตอบเพลงให้แล้ว80 70สวยเลยครับ
ดูนะครับเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดเนี่ยหล่อเดิมๆนะครับนี่ โหสวยนะครับสวยจริง เดี๋ยวนี้สวยจริงนะส่องให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับ
90ถูกใจโอเคค่ะ
นะครับนี่ต้องบอกว่าสวยนะครับ 120% เลยอาจจัดไปครับ ให้เกิน100 เลยครับ
ให้เกินร้อย
นี่ตัวเราคงร้ายดังหมาเห่าเรือบิน
300%
จนสิ้นใจยังไม่ได้ยน ลุย ต้องกินราคาใส่มือพี่รายการนี้ไม่ไหว เต็มพิกัดจัด แพงนะครับเรียนรอบพอนี้ แพง นะครับอ่ะ นี่เลี่ยมทองมาให้แล้วนะพี่นะ จะเจอสวยเนี่ยเรานับเหรียญได้ครับ นี่พอนิ่มหนามพุงดอนะครับ
น้ำทองมาก
สวยพี่ดูนะนี่คือธรรมชาติเลยแห้งๆเลย นะครับพาราชบุรีเนี่ยถ้าเก็บไปสวยก็นะครับจะประมาณนี้ละพี่เนี่ยสวยจริง ต้องใช้คำว่าสวยจริง เปิดแรกมาเวลาเดินครับ เหรียญล่อเมืองราชบุรีพี่นะครับพอนิ่มหน้าบุงดอไม้ครับเปิดแรก
เปิดแรกมาเวลาเดินค่ะพี่จ๋า 30,000 บาทมาแล้วกดเวลาค่ะ
เท่าไรนะแอด
มาที่30,000 บาทพี่จ๋ามาที่40,000 บาทราคาสุดท้ายหลายแสนนะจันแบง
แค่ลมพัดผ่านผิวบางๆ
อยู่ที่55,000 บาทพี่ตอนนี้มาที่55,000 บาทพี่จ๋า50,000ไม่ทันแล้ว
หา เอาเถอะหน้า ประกวดเพื่อได้แชมป์มาองค์เนี้ยนะครับนี่
พี่นัทวุฒิกับพี่อนิจังมาแน่
สวยพี่สวยจริงนะครับเห็นจนลิ้วจีวรนะไม่ต้องคิดมากเลยนะครับเท่าไหร่นะแอด
อยู่ที่55,000 บาทพี่จ๋าตอนนี้มาที่ 57,500
พี่เคยได้ยินไหมพระสวยไม่มีราคากลางเนี่ยองค์นี้ล่ะพี่เท่าไหร่นะครับราคาสุดท้ายครับ
มาที่60,000 บาทพี่อยู่ที่60,000 บาทพี่จ๋า
ครอบครองพระสวย
ราคาสุดท้า
ครอบครองพระสวยคนก็จำได้ครับเอาง่ายเท่าไหร่นะ
ย อยู่ที่60,000 บาทนะพี่จ๋าสวยเต็มฟอร์มพักอันดับหนึ่งแน่นอ
โหอันนี้สวยจริงพี่เท่าไหร่นะแอด
น สุดยอดเหรียญราช้บุร
โอ ย
ี
ผมนิดนะพี่ดูนะดูใกล้ๆนะนี่เห็นไหมครับวันนะของเนื้อนี่ต้องบอกว่าโอ้โหพี่สวยงัวตายควายล้มนะครับสวยจัด
มาที่ 60,000 บาทมาที่61,000 บาทพี่มาที่61,000 บาทมาที่65,000 บาทพี่
10 วินาทีสุดท้ายพี่
อยู่ที่ 65,000 บาทพี่จ๋าราคาได้63,000ไม่ทันแล้ว
ประมูลทำไมเนี่ยเท่าไหร่นะ
อยู่ที่65,000 บาทพี่จ๋ามาที่65,500
นี่ไม่หายห่วงแน่นอนห่วงยังมีนะพี่ด้านในนี่เห็นไหมครับยังมีห่วง
อยู่ที่ 65,500 บาทพี่จ๋าตอนนี้ราคาสุดท้ายมาที่ 66,000 บาทพี่มาที่66,000
โอ้พี่
บาทพี่จ๋าตอนนี้อยู่ที่66,000 บาทพี่จ๋ามาที่66,300 บาทพี่ 66,300พี่จ๋ามาที่ 66,500ราคาสุดท้ายพี่มาที่ 66,500พี่จ๋าราคาสุดท้ายแสนยังถูกเลย
โอ้พี่ นาฬิกาดังครับเหรียญหล่อที่สวยอันดับต้นๆนะครับของเมืองราชบุรีอันนี้เท่าไหร่นะแอด เสียดายนะ
66,500 พี่ราคาสุดท้าย รัวรัวนะพี่จ๋าอย่าทะเลาะใจนะพี่จ๋าอยู่ที่ 66,500บาทพี่จ๋ามาที่ 67,000 บาทพี่มาที่ 67,000 บาทพี่จ๋าตอนนี้ราคาสุดท้ายค่ะ
ประมูลทำไมเนี่ยโอ้โหพี่จักกะจี้มากนะครับพิมพ์ปิดไปละ
พิมพ์ปิดไปเรียบร้อยค่ะปิดไปแล้
สวย
ว
สวยแบบสวยกระชากใจเลยนะพี่นะ โอ้โห
เรียบอาวุธจ้ะพี่จ๋า
พี่ดูทองนี่ทองนะครับนี่ทองแบบนะครับยังดีนะ พี่ไปที่ใครครับ
ปิดไปใน ราคา 68,500 บาทที่คุณใจคุณนะบอกพี่รังสรรค์69,000ไม่ทันค่ะ
ขอไว้องค์แล้วกันพี่เดี๋ยวประมูลองค์หน้าไม่เครียดราคาโอ้ไม่ไหว ต้องเขียนไว้100,000นะครับ ถ้า90,000นะพอไหวนะองค์นี้นะ
จะให้สมศักดิ์ศรีต้องหลักแสนเท่านั้นครับ
อุ้ย1 ใน 5เหรียญหล่อเมืองราชบุรีพี่1 ใน 5สุดยอดเหรียญหล่อเมืองราชบุรีอันนี้
ที่เดิม
อ่ะ
ขอบคุณพี่ๆที่ใส่ราคาให้น้องนะครั
ขอบคุณครับนี่
บ
พอยังวันนี้
อยากได้อะไรอีกไหมคะพี่ๆทำได้เลยนะ3
กี่โมงแล้ว
ทุ่มแล้ว
เดี๋ยวดูกันนะ โอ้ย
วันนี้ได้ความรู้จัดเต็มมีความสุขแล้วครับน้องแบงค์ ต้องจัดช็อตมหัศจรรย์เซอร์ไพรส์เหมือนเดิม
เซอร์ไพรส์เลยนะ ปิดตาไหม
ปิดตาเลยใช่ไหม
เอาให้คั่งกันทั้งไลฟ์ไปเลยพี่
เอาแบบว่าหรือไม่ลงอะไม่อยากให้ลงอะ
คั่งทั้งไลฟ์ไปเลย ปูจันบันยางเหรอ เล่นดีไหมเนี่ย
พี่นิตยาบอกจัดสิ
จริงๆนะอยากจะเล่นเหรียญดวงนี้ด้วย ใครอยากได้เหรียญดวงบ้างพี่เนี่ยดวงใหญ่นะพ่อพิน อันนี้เป็นดวงใหญ่พ่อพินวัดอุบล
โอ้ไม่ได้เอามานานเลยนะ
ไม่มี
โห
ผมถามว่าจะไปหาที่ไหนล่ะพี่เหรียญดวงใหญ่ นะครับพ่อพินวัดอุบลเนี่ยนะครับนี่ เนี่ยทีเด็ดใครทำงานใหญ่นะฝากไว้ในช่องฟิตเลยนะพี่
ช่องอะไรนะ
ฝากไว้ในช่องฟิต พูดแบบหน้าตาเฉย
โอ้ย
นี่ พี่ท่านใดทำงานใหญ่นะ แนะนำนะครับ ขอชมพระกอบทองหน้าไหลหน่อยครับ
พี่พาคินไม่ใช่พี่พาคินพี่พาคิริน
อันนี้ใช่ไหมพี่ อันนี้เป็นพ่อนิ่มนามพุงดอกับพี่ชายนี่ ส่วนอันนี้พุทธโฆษาจารย์เจริญ
ค่ะ
นะครับกับอาจารย์ภาวรคัง นี่แล้วก็มีพ่อหยิวบางแขมพระชัยอันดับต้นๆนะครับจังหวัดนครปฐม นะครับ ปิดตาหลวงปู่จันทร์บ้านยางอ่ะ ส่วนอันนี้ พ่อเต๋คงทองพี่ สุดยอดเกจิอาจารย์เมืองนครปฐม ที่น้องยังไม่กล้าประมูล เกรงใจทองครับที่ไม่กล้าประมูลเนี่ย
เกรงใจดอก
เกรงใจทองครับพี่ดูทองดิ โหตอนนี้มีเงิน30,000ก็ไม่น่าทำได้นะทองขนาดนี้อันเบลอเลย อ่ะไม่กำมหัศจรรย์แล้วพี่
หนาจริงครับเลี้ยงเป็นบ้านเลย
รายการสุดท้ายของวันนี้ นะครับเรายกฟิลกลับมาที่นะครับบ้านยางจังหวัดนครปฐม นะครับนี่เป็นปิดตานะครับ หลวงปู่จันทร์บ้านยางเนื้อชินตะกั่ว
อย่าบอกนะว่าตามสัญญาที่จะไม่เขียนราคา
ไม่เขียนราคา
ปู่จันบ้านยางนะ
ปู่จันทร์บ้านยางไม่เขียนราคาด้วย1 ใน 5เสือเบญจภาคีพระปิดตาเมฆพัดเมืองไทย นะครับองค์นี้เป็นเนื้อชินตะกั่ว คลาสสิกมากผมบอกเลยปิดตาปู่จันทร์บ้านยางครับรายการสุดท้ายของวันนี้
ว้าวสุดยอดเบญจภาคีของจริงพี่
เปิดแรกมาเวลาเดินจ้า
แล้วไม่ได้เขียนราคาก็ต้อง